โอ้ยแชมป์เล่นแรงจังอะ
เป็นไงล่ะครับพี่พี่
ถ้าแชมป์จะเล่นแบบเนี้ยพี่ไม่เล่นด้วยแล้วนะ
เฮ้ยทำไมทำแบบเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไรนะ
ทำไมทำกับน้องชายแบบนี้
พ่อเห็นเต็มๆตาเลยเมื่อกี้ผลักน้องล้มลงไปนะพวกหนูสองคนเดินกลับบ้านเลยนะ
เย้
มาลูกวันนี้พ่อจะพาทุกคนมาเล่นบาสอ่ะให้น้องแชมป์เขาเล่นด้วยนะลูกนะ ถึงน้องแชมป์เขายังเป็นเด็กอยู่แต่เขาก็ชูตบาสได้แล้วนะตัวโตแล้วเนี่ยเอาเล่นก่อนเลยลูกเดี๋ยวพ่อไปนั่งดูนะเอา
ค่ะพ่อ
มาครับพี่เดี๋ยวฉันชุดเอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแชมป์
ดูแชมป์นะครับพี่
<laughs> แชมป์ชูดไม่เข้าอ่ะ
ทำไมพวกพี่หัวเราะแชมป์อ่ะพวกพี่หัวเราะแชมป์ทำไม ใจร้ายจังเลย แชมป์ว่ามาเล่นแย่งบอลกันดีกว่าครับ
แย่งบอลเหรอแชมป์พ่อก็บอกอยู่ว่ามันอันตรายอ่ะ
พี่ก็อย่าเล่นแรงสิครับพี่เล่นเบาๆเอา
อ่ะก็ได้ก็ได้ใครชุดเข้าเป็นคนชนะนะมา
เฮ้ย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  เฮ้ย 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 รอแชมป์ด้วยสิ
โอ้ยแชมป์เล่นแรงจังอ่ะ
จะเอาเหรอฮะ เย้ เป็นไงล่ะครับพี่พี่
ก็ต้องชูดเข้านะสิก็แชมป์อ่ะเล่นบาสแรงนี่นา
อ้าวก็ไม่มีกฎกติกาครับ
ถ้าแชมป์จะเล่นแบบเนี้ยพี่ไม่เล่นด้วยแล้วนะ
เฮ้ยทำไมทำแบบเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไรนะ
ทำไมทำกับน้องชายแบบนี้
ก็แชมป์อ่ะใจร้ายกับพวกเราก่อนนี่
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด ทำอะไรน้องเนี่ย ลุกเร็วลุกโอ้ย
เออคุณพ่อคะคือพวกหนูไม่ได้หลัก
เฮ้ยหุบปาก พ่อเห็นเต็มเต็มตาเลยเมื่อกี้ผลักน้องล้มลงไปน่ะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
เออคุณพ่อฟังพวกหนูก่อนสิคะอย่าเชื่อแต่น้องสิหรือว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันคะ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่ารักลูกไม่เท่ากันหรือว่าอะไรยังไงน่ะหนูทำกับน้องแบบนี้ พวกหนูสองคนเดินกลับบ้านเลยนะ ไปกันเถอะลูก
ครับพ่อสนุกมากเลยครับ
เออไปเดี๋ยวพ่อไปทายาให้
เดี๋ยวก็ชิน
ไปลูกไปไป
อ้าวปิ่นมุกพ่อทิ้งเราจริงๆด้วยแบบเนี้ยเราก็ต้องเดินกลับนะสิ
ฉันน่ะเคยเดินมาแล้วแถมไกลกว่านี้อีก นี่แหละพ่อรักลูกไม่เท่ากันน่ะเดี๋ยวฉันจะพาเธอเดินไปเอง
โอ้ย กว่าจะมาถึงบ้านน่ะเหนื่อยจริงๆเลย
อ้าวลูก ทำไมเพิ่งกลับมาเนี่ยลูก
ก็คุณพ่อนะสิคะทิ้งพวกหนูไว้ที่โรงเรียนน่ะต้องเดินมาจากโรงเรียนตั้งสิบกิโลแน่
ฮะ อย่างนั้นเหรอลูก แม่ละนึกว่าหนูอ่ะไปทะเลทลายที่ไหน ที่จริงแล้วพวกหนูโดนทิ้งอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแม่ ตอนนี้พ่อกลับมารักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วตั้งแต่ที่น้องแชมป์เกิดมาตอนนี้พ่อรักน้องแชมป์มากกว่าพวกเราอีกค่ะและคุณพ่อก็แสดงออกเหมือนเดิมเลย
ปะ เดี๋ยวแม่พาไปจัดการปะ
สนุกจังเลยนะลูก
ครับพ่อ
นี่คุณ
อะไรอะคุณ
นี่คุณรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ คุณรักลูกไม่เท่ากันมานานแค่ไหนแล้ว ทำไมคุณยังเป็นอีก เป็นเพราะมีแชมป์ใช่ไหม คุณถึงกลับมาเป็นแบบนี้อีก
รักลูกไม่เท่ากันยังไงอะคุณ ผมก็ปิ่นมุกใบหยกรังแกน้องอะผมก็เลยลงโทษไง
ลงโทษ แต่ไม่ใช่จะให้ลูกเดินกลับบ้านแบบนี้ ทางตั้งไกลตั้งสิบกิโลแน่ ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีก ฉันกับลูกจะไม่อยู่กับคุณแล้วนะ
แชมป์ด้วยแชมป์ก็จะไม่อยู่กับพ่อ
อ้าว อ้าวแชมป์ ปิ่นมุกใบหยก พ่อขอโทษนะลูกนะ พ่อ จะเลิกเป็นพ่อที่ไม่ดีเลิกเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันแล้วยกโทษให้พ่อเถอะนะลูก
ปิ่นมุก ใบหยก ยกโทษให้คุณพ่อเขาไหมลูก
เออหนูคิดว่า
ยกโทษให้พ่อเขาเถอะครับ พ่อเขาเพิ่งทำครั้งแรก
ใช่ใช่พ่อไม่รักลูกไม่เท่ากันมานานแล้วพ่อน่ะปรับปรุงตัวตั้งแต่สมัยใบหยกแล้วงั้นเรายกโทษให้พ่อกันเถอะแต่คุณพ่อก็ต้องสัญญานะคะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ได้ลูกพ่อสัญญา
The Fun Factory.
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับนี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลยไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้